หนุ่มกรรชัยใจเสีย ชีวิตนี้ไม่ขอขึ้นเครื่องบินกับอาจารย์ลักษณ์รู้เหตุผลมีอึ้ง ถือเป็นการสร้างตำนานให้ชีวิตแบบสุดๆ ภายหลังจากที่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย พิธีกรและผู้ประกาศข่าวชื่อดัง ได้เปิดใจกลางรายการโหนกระแส ประจำวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าชีวิตของผมไม่ขึ้นเครื่องบินกับอาจารย์ลักษณ์อีกแล้ว เป็นตำนานในชีวิตมาก หลังเกิดเหตุการณ์สุดระทึกที่ทำเอาตัวพ่อของวงการข่าวถึงขั้นใจเสียมาแล้วเหตุผลที่หนุ่มกรรชัยไม่ขอนั่งเครื่องบินกับอาจารย์ลักษณ์ เจ้าตัวกล่าวว่า ผมขึ้นเครื่องบินไปต่างจังหวัดกับอาจารย์ลักษณ์ ขึ้นไปปุ๊บอาจารย์ลักษณ์ก็นั่งซ้ายมือติดกับหน้าต่าง ผมนั่งตรงกลาง มีแองจี้อีกคน เครื่องบินได้ขึ้นไปปุ๊บตกหลุมอากาศ ผมหันไปทางขวา เห็นแองจี้จับพระเงยหน้า ผมก็ใจเสียไม่เป็นไร ผมไม่กลัว หันมาทางอาจารย์ลักษณ์ หมอดูชื่อดังอันดับหนึ่งของประเทศไทย นั่งจับพระ ผมก็ถามว่าทำอะไร หมอลักษณ์บอกว่าไม่มีอะไร แค่อยากจะบอกว่าผมมีดวงตายโหงกับเครื่องบินจากนั้นหนุ่มกรรชัยก็ได้ถามหมอลักษณ์ว่าถ้ามีดวงอย่างตัวอาจารย์เองอยู่บนเครื่องบินเกินครึ่งลำเครื่องบินจะตกใช่หรือไม่ซึ่งหมอลักษณ์ก็ได้ตอบอย่างตรงไปตรงมาว่าถูกต้องอย่างไรก็ตามหมอดูคนดังกล่าวได้เพิ่มเติมว่าเอาเหอะถ้าอาจารย์จะตายอาจารย์ก็คงตายไปแล้วอาจารย์ผ่านจุดตายไปแล้วนะไม่ต้องกังวลถ้าเห็นอาจารย์ก็ไม่ต้องกลัว